ฝากฝากถึงไฟด้วยครับ
ฝากเอามาประกบกันนะแป๊บนึงนะโน้นโน้นประกบอย่างนี้ลูกอ่าโอเค
อืม อืม
นนท์มินนี่
อามินนี่
มามามาได้ไหมลูกอ่ะโอเค ออกค่ะนะติดนะ ช่องเจ็ดล่ะ ได้ พี่บีฮะเอาชายหญิงประกบกันไหม
ครบแล้วครบแล้วแล้ว
อะไรนะชายหญิงประกบกันไหมนำชายกับนำหญิง
นี่ไง
อ่ะอ่ะได้ได้อ่ะขออนุญาตสลับที่กันนิดนึงนะคะอ่ะน้องมินนี่ไปด้านนู้นนิดนึงไม่ไม่
จ้า อึ๊บ เดี๋ยวนะ
แล้วก็อ่ะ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 ได้ค่ะได้ค่ะอ่ะอ่ะแนน
อย่างนี้เหรอ เอาเลยเอาเลย ครับ
พี่คงเดชพูดถึงรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมหน่อย
ครับก็ดีใจฮะหนังมันไม่ได้อ๋อโอเคอ่าดีดีใจนะครับเพราะว่าหนังมันจริงๆก็ตั้งแต่ปีฉายปีหกสองอะฮะแต่ก็ก็กรรมการยังเห็น เอ่อคุณค่าของมันแล้วก็ให้รางวัลมันเราก็ดีใจมากแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกเรื่องที่เข้าชิงจริงๆทุกเรื่องที่ผลิตกันอยู่ในทุกวันนี้ฮะมันก็ทำกันด้วยความยากลำบากอยู่แล้วแล้วก็ทำด้วยความรักอะฮะการได้รางวัลบ้างหรือว่าการได้รับแค่เสนอชื่อเข้าชิงอะไรเงี้ยมันก็มีผลกับกับกำลังใจของคนทำครับ
บวกรางวัลก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย
ครับ ครับ
ขออนุญาตค่ะขอทุกท่านเอ่อฝากไมค์ให้น้องมินนี่อีกนิดนึงมินนี่อาจจะถือไมค์ช่องอื่นไม่ได้ขอโทษนะคะ
โอ้
ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะลูก ขออีกทีหนึ่งได้ไหมขออภัย
อย่างนี้ผมผมฮะ
ถือไว้ไม่ได้น้องถือไว้ไม่ได้
อ๋อไม่ค่ะ
ถือไม่ได้
น้องถือได้
น้องถือได้แต่ช่องเจ็ดช่องเดียวค่ะลูก
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะอ่ะ
อืมซึ่งไม่มีช่องเจ็ดในนี้ด้วยเนี่ย
น่าจะเป็นไวเลสค่ะเป็น
เนี่ย
น่าจะเป็นไวเลสค่ะเป็นภูมิภาคมาค่ะขออนุญาตนะคะโทษที
ครับ
นนท์ไหวไหมลูก
ค่ะ นนท์ป้าช่วยถือมา
ได้แล้วพี่ นนอันใหญ่ด้วย
นนท์ไหว มาไหม
มันหนักมากเลยไมค์มันหนัก
เห็นครบไหมครับ
ไหวไหม
อ่า
สู้ๆนะ
อ่ะ รบกวนพี่คงเดชอีกสักรอบหนึ่ง
<laughs> เอ้ยตะกี้ตอบว่าอะไรนะ
พี่คงเดชพี่คงเดชที่ความรู้สึกที่ได้รางวัลนี้
อ๋อครับ โอเคฮะก็ดีใจฮะเพราะว่าหนังมันฉายตั้งแต่ปีหกสองนะครับแล้วก็กรรมการก็ยังเห็นคุณค่าของมันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็มันก็เป็นกำลังใจสำหรับคนทำงานมากก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกเรื่องไม่ว่าจะได้เข้าชิงหรือไม่ได้เข้าชิงนะฮะก็ทำงานกันด้วยความรักอยู่นะการการมีคนเห็นคุณค่าของมันก็เป็นกำลังใจที่ดีเสมอฮะครับ
เกมมิวสิกลูกกับรางวัลของเราวันนี้
อืม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของสิกเองด้วยค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย ก็ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะสามารถก้าวมาอยู่ในวงการแบบเอ้ยภาพยนตร์ได้ แต่ก็ได้รับแรงสนับสนุนทั้งจากแฟนคลับทั้งความมั่นใจที่พี่คงเดชมอบให้รวมถึงเพื่อนๆทุกคนก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นรางวัลชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับสิกในปีนี้เลยค่ะ
ค่ะ มินนี่ล่ะ นำหญิงค่ะ
ค่ะ
มาแบบ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ภูมิใจแทนพี่ๆทุกคน แล้วก็ดีใจแทนพี่ๆทีมงานที่ได้รับรางวัลด้วย ก็มีหลายๆคนในเรื่องแสงกระสือค่ะ ก็กว่าจะมาเป็นภาพยนตร์ แน่นอนว่ามันก็ต้องประกอบด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ ไม่ใช่แค่แบบนักแสดงอย่างเดียว ก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ด้วยรายชื่อส่งเอ่อที่เข้าชิงทั้งหมดอะไรเงี้ยระหว่างคิดคิดว่าจะเป็นเราบ้างไหมคะแอบ
ไม่
เออ
ไม่ค่ะ แค่รู้สึกว่าเข้าชิงมันก็มากพอสำหรับนักแสดงอย่างเราแล้ว เพราะว่าจริงๆแสงกระสือก็เป็นภาพยนตร์ที่หนูเล่นตอนที่หนูประมาณสิบเจ็ดค่ะ แล้วก็กว่าจะทำ ซี จี กว่าจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะเคี่ยวเข็นมาออกมาเป็นแสงกระสือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
ฟังจนน้ำตาไหลเลยเนาะ
เมื่อกี้มีสะอื้นสะอื้น
ว่าฝุ่นมันเข้าตาค่ะ
อานนท์ละโลก
อ่าน้องนนท์ค่ะนำชาย
อ่า สำ ปีนี้ของแบบความรู้สึกในการได้รับรางวัลนี้อะไร
อ๋อ ขอเวลาแป๊บนึงเอ่อจริงๆก็
ตอบแบบคราวที่แล้วก็ได้ที่ได้จากสถาบันอื่นนะ
มันก็มันเป็นผมว่าหลักๆแล้วความภูมิใจมันมันไปหาคนอื่นคนรอบๆตัวมากกว่ากับกับคนที่เขาคาดหวังกับคนที่เขาอยู่กับเราเห็นเราตั้งแต่ตั้งแต่เล็กตั้งแต่แบบยังเป็นเด็กอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะเป็นยังไง
มันมันไปมันไปอยู่กับพวกเขามากกว่าแล้วผมก็ดีใจที่มันเป็นอย่างนั้น
มีความรู้สึกว่ามันเกินคาดอะไรยังไงกับที่เราทำมาบ้างไหม
ผมไม่รู้ว่าผมควรจะรู้สึกอะไรด้วยซ้ำนะเอาจริงๆเอาเอาจริงๆมันมันเป็นช่วงที่ผมผมค่อนข้างจะหาแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างแล้วผมว่าหลักๆแล้วที่ได้จากงานนี้ก็ก็คงเป็น inspiration จากโดยเฉพาะจากนักแสดงคนอื่นจากหนังเรื่องอื่นจากคอนเซปต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันช่วยให้ผมยังมีชีวิตได้ครับ
พี่คงเดชฝากถึงหนังไทยที่จะเดินหน้าต่อไปใน นี้ได้ได้ไหมครับเป็นตัวแทนแล้วกัน
ตัวแทนเลยเหรอฮะผมไม่น่าใช่ตัวแทนนะแต่ว่าอย่างที่บอกอะฮะก็เชื่อว่าคนทำหนังไทยทุกคนก็ทำด้วยความรักอะฮะแล้วก็คิดถึงคนดูเป็นหลักบางครั้งเวลาเห็นหนังอินดี้แล้วก็นึกนึกว่าแบบเป็นหนังทำตามใจตัวเองไม่ไม่เลยนะจริงๆมันก็เป็นหนังที่ทำแล้วก็คิดว่าแบบประเทศเรามันต้องการอะไรอยู่มีเรื่องที่อยากจะสื่อสารออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ยังไงก็ยังอยากให้ดูหนังกันเข้าใจว่าแบบทุกวันนี้ก็สตรีมมิ่งกันจนติดเป็นนิสัยเราเองก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วแต่ว่าก็จริงๆก็อยากจะให้หนังโรงมันมีชีวิตต่อไปนะฮะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสนับสนุนกันมากๆครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับ
เดชทางนี้เลยทุกคนนะคะ หนักหน่วงการยกเว้น
ขอบคุณค่ะ
นิ้วก้อยอยู่อย่างนี้เกี่ยว
เออ
อินเสิร์ตนะคะอินเสิร์ต
แป๊บนึง
ขอบคุณมากค่ะ
ของมินนี่
เอาทีวีก่อนไหม
ของมินนี่อยู่ไหนครับ
ที่เขาส่งมาอ่ะโอเค
ไปเลย
ทุกคนทางนี้ก่อน
ชื่อไม่ได้ต้องดูในที่พิมพ์ไว้ว่า
ขอก่อนนะอาทุกคนทางนี้ก่อนขอทางนี้ก่อนครับหนึ่งพี่คุณเดชครับทางนี้ครับหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ด้วยนะคะ
โอเค
กล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
กล้องนี้นะคะกล้องนี้หน่อยค่ะ
สามคน
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
อ๋อแต่ถ้า
โอเคฝั่งนู้นแล้วกว่าอีกทีนึงนะจ๊ะอีกทีนึงนะจ๊ะทางนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
ทางโน้นให้เสร็จเลยค่ะ
ตามค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ขอกล้องนี้ไม่มีแล้ว
อะไรนะแม่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วแม่
กล้องนี้นะคะขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ต่อด้วยนะคะทุกคนหนึ่งสองสามหนึ่งสองขอบคุณค่ะ
ต่อจากกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกทีนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขอให้ช่องโมโนด้วยค่ะหนึ่งสองสามช่องโมโนอุ้ยประกาศช่องตัวเอง
นุ่นขอแค่นุ่นเหมือนจะได้แต่ว่าเขาไม่มองเลยอะ
มองทีวีเลยค่ะ
กล้องเคลื่อนไหวได้
ชื่อพี่คงเดชปะเออ
พี่สาวพี่สาวเดี๋ยวกลับไม่เดี่ยวนะ
ทีหนึ่งได้ไหม
ได้เรียกเขาเลยแม่
เออถ้าเป็นงั้นก็เรียกทีนึงฝากถือแป๊บนึงเลย
เย่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
เออ
แม่จ๋า
ไปปะ
นุ่นอยู่พี่ฝั่ง
น้องนนท์อยู่ที่กันนะคะ
ใครใครเดี่ยวใครมั่ง